รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อยู่สวัสดีครับ พบกับพี่อนายสองซี้ตีหนังอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ Co-working Space ที่ Major Cineplex รัชโยธินนะครับ ตั้งอยู่ชั้นสามนะครับ อ่า วันนี้จะมาดูเลี้ยงรุ่นกับแฮร์รี่พอตเตอร์กับเจ้าชายเลือดผสม กลับมาฉายใหม่อีกอีกครั้งหนึ่งบนจอใหญ่ในโรงภาพยนตร์นะครับ เดี๋ยวอีกสักพักพี่อนายขอตัวไปไปเตรียมตัวดูหนังก่อนนะครับ เพราะว่าใกล้จะได้เวลาแล้วนะฮะ เดี๋ยวถ่ายภาพบรรยากาศมาฝากนะครับ อ่า โอเค ไปกันเลยครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลี้ยงรุ่นต้องบอกเลยว่าน่ากลัวมากๆ เป็นหนังสั้นสามเรื่องสามรสชาติที่ สยองขวัญเข้มข้นกลมกล่อมลงตัวถึงที่สุดเลยครับผม โอ้ ทั้งโรแมนติกดราม่าตลกพีคในพีคหักมุมเกินคาดทั้งสามเรื่องเลยครับ ผมจะรีวิวแบบไม่สปอยเนื้อหานะครับ อยากให้คุณมาชมด้วยตัวเองที่ณโรงภาพยนตร์ใกล้บ้านท่าน วันนี้ในโรงภาพยนตร์นะครับผมสนุกมากๆนักแสดงเล่นได้แบบว่าถึงเครื่องถึงอารมณ์ความเป็นตัวละครสุดๆเลยนะครับผม สุดยอดมากๆสนุกมากๆใครที่ชื่นชอบหนังสยองขวัญห้ามพลาดนะครับผมและนี่คือรีวิวจากพี่อานา is my name นะครับ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งจะเตรียมตัวไปชมแฮร์รี่พอตเตอร์แล้วนะครับผมอ่าเดี๋ยวขอไปเตรียมตัวก่อนนะครับ ขณะนี้เวลาประมาณบ่ายสามโมงแล้วนะครับผมใกล้จะได้เวลาดูเอ่อแฮร์รี่พอตเตอร์ภาคเจ้าชายเลือดผสมแล้วนะครับผม เสบียงก็เตรียมพร้อมครับป๊อปคอร์นและก็น้ำดื่มเซตเอ็มพาร์ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม เดี๋ยวตอนนี้ขอเตรียมตัวไปดูหนังก่อนนะครับ เดี๋ยวออกมาเล่าความประทับใจครับ บ๊ายบาย เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแฮร์รี่พอตเตอร์ภาคเจ้าชายเลือดผสมต้องบอกเลยว่าสนุกมากๆครับล้านเต็มสิบภาพแสงสีเสียงอลังการงานสร้างคมชัดสมการรอคอยมากๆแฮร์รี่พอตเตอร์คือดีมาก ถ้าใครเป็นเป็นแฟนพันธุ์แท้แฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ ต้องบอกเลยว่าสนุกจริงๆครับล้านเต็มสิบครับ และนี่คือรีวิวหนังของพี่อนายประจำวันนี้ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายและสวัสดีครับ Enjoy your show นะครับ Enjoy the movie นะฮะ ดูหนังให้สนุกครับ บ๊ายบาย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดคอมเมนต์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง RNAI MOVIEMAN จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้พี่อนายในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆครับ